ในขณะที่ทั่วโลกกำลังไล่ล่ารถยนต์ไฟฟ้าขณะที่ Tesla บิทและบริษัทอื่นๆกำลังพยายามแข่งขันกันในตลาดรถยนต์ไฟฟ้า Honda ได้ก้าวกระโดดครั้งสำคัญที่สั่นคลอนรากฐานของอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้าทั้งหมด Honda ได้ผลิตเครื่องยนต์ที่ได้รับความสนใจอย่างกว้างขวางในตลาดโลกคำถามคือ Honda ได้สร้างสิ่งที่จะผลักดันให้รถยนต์ที่ใช้แบตเตอรี่ต้องคิดอย่างจริงจังหรือไม่ ความฝันของรถยนต์ไฟฟ้ากำลังจะสิ้นสุดลงแล้วหรือ และอะไรคือความพิเศษของเครื่องยนต์นี้ที่ทำให้มันกลายเป็นตัวเปลี่ยนเกมสำหรับทั้งโลก เครื่องยนต์นี้ไม่ใช่แค่เครื่องยนต์ธรรมดาธรรมดา นี่คือมอนสเตอร์ไฮบริดแห่งอนาคตที่ผสานพลังจากน้ำมันและประสิทธิภาพไฟฟ้าเข้าด้วยกันชาร์จง่าย ไม่ต้องกังวลเรื่องแบตเตอรี่สมรรถนะแรงประหยัดน้ำมัน และวิ่งได้ไกลทีนี้คำถามก็ผุดขึ้นมาว่า elon musk ควรกังวลหรือไม่ บริษัทใหญ่ๆอย่างบิจะนอนไม่หลับหรือ ในวิดีโอนี้เราจะบอกความจริงทั้งหมดเกี่ยวกับเครื่องยนต์อันล้ำสมัยของ Honda เทคโนโลยีแนวคิดเบื้องหลังและวิธีที่เครื่องยนต์นี้จะเปลี่ยนแปลงโลกของรถยนต์ไฟฟ้าทั้งหมด ก่อนที่คุณจะดูวิดีโอต่อลองกดติดตามช่องของเราเพื่อเป็นคนแรกที่จะได้เห็นข้อมูลอัปเดตสุดเจ๋งเหล่านี้ก่อนที่จะรู้จักกับเครื่องยนต์ใหม่ของ Honda เรามาทำความรู้จักกับ Honda กันสักหน่อยดีกว่าย้อนกลับไปสักนิด ในยุคที่รถยนต์และมอเตอร์ไซค์กำลังได้รับความนิยมทั่วโลกและญี่ปุ่นกำลังก้าวสู่การปฏิวัติทางเทคโนโลยีครั้งใหญ่ ในยุคนั้นมีชายคนหนึ่งชื่อโซอิจิโร่ฮอนดะเขาไม่ใช่ลูกชายของพ่อที่ร่ำรวยนัก แต่มาจากครอบครัวที่ยากจนแต่เขามีความปรารถนาที่จะสร้างสิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงโลก แม้เขาจะลาออกจากการเรียนแต่ความรักในวิศวกรรมก็ไม่เคยลดน้อยลงในวัยเด็กเขาเริ่มทำงานในอู่ซ่อมรถยนต์ และจากจุดนั้นเอง Honda ก็ได้เริ่มต้นเส้นทางอาชีพของเขาโซอิจิโร่ Honda เริ่มต้น จากการผลิตแหวนลูกสูบแต่ก็ล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่เขาไม่ยอมแพ้หลังจากถูกปฏิเสธหลายครั้ง ในที่สุดผลิตภัณฑ์ของเขาก็ได้รับความสนใจจากบริษัทญี่ปุ่น ต่อมาก็เกิดสงครามโลกครั้งที่สอง ซึ่งทำลายทุกสิ่งทุกอย่าง โรงงานถูกทำลายสถานการณ์เลวร้ายลงแต่ Honda ก็กลับมาแสดงความกล้าหาญอีกครั้งหลังสงครามเมื่อทุกอย่างจบลงโซอิจิโร่ Honda ได้เริ่มติดตั้งมอเตอร์ในจักรยานและนับจากนั้น บริษัท Honda Motor จึงถือกำเนิดขึ้นนี่ไม่ใช่จุดเริ่มต้นที่ยิ่งใหญ่นัก มันเป็นเพียงแนวคิดที่ใหญ่ขึ้นด้วยความพยายามอย่างหนัก Honda ค่อยๆเริ่มผลิตรถจักรยานยนต์ ซึ่งไม่เพียงแต่ราคาถูก แต่ยังทนทานและทรงพลังอีกด้วย Honda Super Cub เปิดตัวในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด และรถจักรยานยนต์รุ่นนี้สร้างความฮือฮาไม่เพียงแต่ในญี่ปุ่นเท่านั้นแต่ทั่วโลกมียอดขายสูงมากจนปัจจุบันยังคงเป็นหนึ่งในรถจักรยานยนต์ที่ขายดีที่สุดในโลก และนับจากนั้นเป็นต้นมา Honda ก็ได้รับความนิยมอย่างล้นหลาม หลังจากนั้น Honda ก็ก้าวเข้าสู่โลกยานยนต์ พวกเขาเริ่มผลิตรถยนต์ในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ และในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง Honda Civic ก็เข้าสู่ตลาดรถยนต์ที่ราคาไม่แพง น่าเชื่อถือและประหยัดน้ำมันกลายเป็นตัวเลือกของครอบครัวชนชั้นกลางทุกครอบครัว ต่อมา Honda Accord ก็ได้สร้างชื่อเสียงให้กับ Honda ในตลาดสหรัฐอเมริกาและยุโรปผู้คนเข้าใจว่า Honda คือชื่อแห่งความไว้วางใจ สิ่งที่พิเศษของ Honda คือพวกเขาไม่เคยผลิตรถยนต์เพียงเพื่อโชว์ พวกเขาให้ความสำคัญกับเทคโนโลยีระยะทางวิ่งการบำรุงรักษาต่ำ และความต้องการของลูกค้าเป็นอันดับแรก นี่คือเหตุผลที่แบรนด์อย่าง Honda Activa และ Honda City กลายเป็นที่รู้จักคุ้นเคยแม้กระทั่งในประเทศอย่างอินเดียเมื่อโลกเปลี่ยนแปลง Honda ก็เปลี่ยนแปลงตัวเองเช่นกันพวกเขาได้ทดลองรถยนต์ไฮบริดพัฒนาเทคโนโลยีเซลล์เชื้อเพลิงไฮโดรเจน หรือแม้แต่สร้างแท็กซี่บินได้และหุ่นยนต์ ใช่พวกเขาดูเหมือนจะตามหลังบริษัทอื่นๆ อยู่บ้าง ในการแข่งขันรถยนต์ไฟฟ้า แต่ก้าวที่พวกเขาทำในตอนนี้กับเครื่องยนต์ไฮบริดก็สร้างความประหลาดใจให้กับทุกคน ปัจจุบัน Honda ไม่ได้เป็นแค่บริษัทรถยนต์แต่เป็นแบรนด์และชื่อที่น่าเชื่อถือ ผู้คนจากทุกชนชั้นในทุกมุมโลกต่างขับขี่รถยนต์ Honda และทุกอย่างเริ่มต้น จากความฝันของชายคนหนึ่งโซอิจิโร่ ฮอนด้าผู้ซึ่งเคยซ่อมรถยนต์ด้วยตนเองบัดนี้พวกเขาได้นำเสนอเครื่องยนต์รุ่นใหม่ นี้สู่สายตาชาวโลกแล้วสิ่งสำคัญคือต้องรู้ประวัติศาสตร์ของ Honda เพราะเมื่อใครก็ตามที่เริ่มต้นจากศูนย์นำสิ่งใหม่ๆ มาให้พวกเขาจะเข้าใจว่ามีสิ่งที่ยิ่งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้น ดังนั้นเรามารู้กันตอนนี้ว่าเครื่องยนต์ใหม่ของ Honda มีอะไรที่สามารถเขย่าการ อี วี ได้เครื่องยนต์นี้แตกต่างจากเครื่องยนต์อื่นๆอย่างไร คำถามที่สำคัญที่สุดคือทำไมเครื่องยนต์ใหม่ของ Honda ถึงแตกต่างจากเครื่องยนต์อื่นๆ มากมีอะไรในนั้น ที่จะทำให้บริษัท อี วี อย่าง Tesla นอนไม่หลับจริงหรือ และถ้ามันเป็นแค่เครื่องยนต์ไฮบริดทำไมถึงมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์มากมายขนาดนี้เอาละมาเข้าประเด็นกันเลยดีกว่า โดยไม่ต้องอ้อมค้อม เรามาบอกคุณว่าทำไมเครื่องยนต์ Honda นี้ถึงเรียกว่าไฮเปอร์ไฮบริด และมันล้ำหน้ากว่าเครื่องยนต์อื่นๆ มากแค่ไหน ก่อนอื่นเลยเครื่องยนต์นี้ไม่ใช่เครื่องยนต์ไฮบริดทั่วไปอย่างที่คุณอาจเคยเห็นในโตโยต้าหรือรถยนต์ Honda รุ่นเก่า เทคโนโลยีไฮเปอร์ไฮบริดนี้พัฒนาจากแนวคิดใหม่โดยสิ้นเชิง ผสมผสานระหว่างเครื่องยนต์เบนซินและมอเตอร์ไฟฟ้าแต่การทำงานร่วมกันระหว่างสองสิ่งนี้ช่างน่าทึ่งจริงๆ โดยปกติแล้วรถยนต์ไฮบริดจะวิ่งในโหมด อี วี หรือโหมดน้ำมันเท่านั้น แต่เครื่องยนต์ Honda รุ่นนี้ทำงานพร้อมกันทั้งสองโหมด เสมือนเครื่องดนตรีทุกชิ้นในทีมเล่นเพลงได้ตรงจังหวะเครื่องยนต์นี้ใช้ระบบ อี อี เอช อี วี ซึ่งเป็นนวัตกรรมล่าสุดของ Honda รถคันนี้มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน Atkinson Cycle สอง ลิตรอันทรงพลัง พร้อมมอเตอร์ไฟฟ้า สอง ตัวติดตั้งอยู่ มอเตอร์ตัวหนึ่งทำหน้าที่ขับเคลื่อนรถยนต์ ส่วนอีกตัวทำหน้าที่ชาร์จแบตเตอรี่เพียงอย่างเดียว แต่สิ่งที่พิเศษ คือรถยนต์คันนี้ทำงานด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าเกือบตลอดเวลา เครื่องยนต์เบนซินจะทำงานเฉพาะเมื่อจำเป็นเช่น ขณะขับขี่ด้วยความเร็วสูงหรือขณะเร่งความเร็วสูง วิธีนี้ช่วยประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิง แบตเตอรี่จะถูกชาร์จโดยอัตโนมัติ และการขับขี่ยังคงนุ่มนวลเมื่อพูดถึงพละกำลังเครื่องยนต์นี้ ให้กำลังประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้า พลังมหาศาลขนาดนี้ขับได้ลื่นไหลแม้บนทางหลวง แถมยังขับในเมืองได้ลื่นไหลไม่มีสะดุด และที่สำคัญที่สุดคือระยะทางวิ่งฟังนะเครื่องยนต์รุ่นนี้วิ่งได้ ยี่สิบถึงยี่สิบแปด กิโลเมตรต่อลิตร ในสถานการณ์จริงก็เช่นกันนั่นคือระยะทางที่วิ่งได้จากรถดีเซลขนาดเล็ก ตอนนี้คุณจะได้ระยะทางเท่านี้จากรถไฮบริดเบนซิน และที่สำคัญคือไม่ต้องยุ่งยากกับการชาร์จไฟเลย แต่เรื่องราวยังไม่จบเพียงเท่านี้นวัตกรรมที่พิเศษที่สุดของเครื่องยนต์รุ่นนี้คือระบบจัดการพลังงานอัจฉริยะ ระบบนี้จะตัดสินใจเองว่าเมื่อใดควรให้รถยนต์ทำงานในโหมดไฟฟ้าเมื่อใดควรเปิดเครื่องยนต์เบนซิน และเมื่อใดควรให้ทั้งสองทำงานพร้อมกัน นั่นหมายความว่าผู้ขับขี่ไม่จำเป็นต้องทำอะไรเลยทุกอย่างเกิดขึ้น โดยอัตโนมัติแค่ขับไปเทคโนโลยีจะดูแลคุณเอง อีกสิ่งที่น่าสนใจคือในรถยนต์ไฮบริดทั่วไปเครื่องยนต์จะถูกโหลดเพื่อชาร์จแบตเตอรี่หรือไม่ก็ถูกชาร์จด้วยพลังงานจากการเบรก แต่ระบบเบรกแบบ Regenerative ในเครื่องยนต์ไฮเปอร์ไฮบริดของ Honda นั้นทรงพลังมาก เพียงแค่เหยียบเบรกแบตเตอรี่ก็จะถูกชาร์จจนเต็ม ซึ่งหมายความว่าแบตเตอรี่จะได้รับการชาร์จอยู่ตลอดเวลาขณะขับขี่ ถ้าคุณคิดว่าต้องชาร์จก็ไม่ต้องคิดมาก เพราะ Honda ออกแบบมาให้ไม่ต้องเสียบปลั๊กหมดปัญหาเรื่องการติดตั้งเครื่องชาร์จที่บ้าน หรือปัญหาการหาสถานีชาร์จอีกต่อไป และนี่คือเหตุผลว่าทำไมจึงถูกเรียกว่าระบบไฮบริดแบบพึ่งพาตนเอง อีกหนึ่งความพิเศษของเครื่องยนต์นี้คือระบบจัดการเสียงรบกวน ในรถยนต์ที่ใช้น้ำมันเบนซิน หรือดีเซลทั่วไป เมื่อเครื่องยนต์ทำงานจะมีเสียงรบกวน แต่เครื่องยนต์ไฮบริดไฮเปอร์ของ Honda รุ่นนี้มีเสียงรบกวนน้อยมาก เงียบมากจนคุณรู้สึกราวกับกำลังขับรถ อี วี และแม้ในขณะที่เครื่องยนต์เบนซินทำงานเสียงเครื่องยนต์ก็ยังคงนุ่มนวลให้ความรู้สึกสบายหู มันไม่เสียหายไม่ใช่แค่เทคโนโลยีเท่านั้น Honda ยังให้ความสำคัญเป็นพิเศษกับการออกแบบและหลักอากาศพลศาสตร์ของรถยนต์ที่ใช้เครื่องยนต์ไฮเปอร์ไฮบริดนี้ รถยนต์รุ่นใหม่ที่มาพร้อมเทคโนโลยีนี้เช่น Honda Core Hybrid มีน้ำหนักเบา และมีประสิทธิภาพด้านอากาศพลศาสตร์ที่ดีเยี่ยม ทำให้สามารถวิ่งได้ระยะทางไกลขึ้นโดยใช้น้ำมันน้อยลง นอกจากนี้ยังทำให้สมรรถนะของเครื่องยนต์นี้ดียิ่งขึ้นไปอีก หากคุณคิดว่าเทคโนโลยีนี้จะมีราคาแพงคุณคงแปลกใจที่ Honda ได้นำเครื่องยนต์นี้เข้าสู่ตลาดมวลชนแล้ว สำหรับผู้ที่ไม่สามารถซื้อรถยนต์ไฟฟ้าได้ เนื่องจากรถยนต์ไฟฟ้ามีราคาแพงหรือไม่มีสถานีชาร์จทางเลือกนี้ จึงกลายเป็นตัวเลือกที่สมบูรณ์แบบสำหรับพวกเขา โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการเปลี่ยนแบตเตอรี่ ไม่ต้องเครียดกับการชาร์จ และไม่สิ้นเปลืองเชื้อเพลิงสุดท้ายนี้ หากเราพูดถึงสาเหตุที่เครื่องยนต์รุ่นนี้จะสร้างความตึงเครียดให้กับบริษัทอื่นๆ เหตุผลก็คือ Honda ได้พัฒนาระบบที่ให้ความรู้สึกเหมือนรถยนต์ไฟฟ้ากำลังเครื่องยนต์เหมือนน้ำมันเบนซิน และประหยัดน้ำมันไม่แพ้รถยนต์ดีเซล นั่นคือข้อดีของทั้งสามอย่างรวมกัน โดยไม่มีข้อเสียในขณะที่ Tesla บิทและบริษัทรถยนต์ไฟฟ้าอื่นๆ กำลังยุ่งอยู่กับการสร้างเครือข่ายการชาร์จแต่ Honda กลับมอบระบบที่ชาร์จตัวเอง และทำงานเหมือนรถยนต์ไฟฟ้าจุดอ่อนที่ใหญ่ที่สุดของรถยนต์ไฟฟ้า และวิธีที่ Honda แก้ไขปัญหานี้ ทีนี้มาพูดถึงสิ่งที่เป็นข้อกังวลใจที่สุดของอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้าในปัจจุบัน ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้ผู้คนหลายล้านยังคงลังเลที่จะซื้อรถยนต์ไฟฟ้า เรากำลังพูดถึงจุดอ่อน สาม ประการที่สำคัญที่สุดของรถยนต์ไฟฟ้า และน่าสนใจมากที่ Honda แก้ไขปัญหาเหล่านี้ด้วยเครื่องยนต์รุ่นใหม่ได้อย่างไรปัญหาแรก และปัญหาใหญ่ที่สุดคือเวลาในการชาร์จ ถึงแม้รถยนต์ไฟฟ้าจะดูทันสมัย และเต็มไปด้วยเทคโนโลยี แต่เมื่อพูดถึงเรื่องการชาร์จแล้ว อี วี ก็ยังตามหลังอยู่มาก ลองนึกภาพว่าถ้าคุณรีบไปไหนสักแห่งแล้วแบตเตอรี่รถของคุณหมด คุณอาจต้องเสียเวลาชาร์จไป หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง ยิ่งไปกว่านั้นหากคุณใช้เครื่องชาร์จเร็วและหากจำเป็นต้องชาร์จแบบช้าการชาร์จอาจใช้เวลานานถึงหนึ่งคืนเลยทีเดียว ทีนี้ลองบอกผมหน่อยสิใครจะชาร์จรถนานขนาดนี้ทุกวัน ทีนี้มาดูเครื่องยนต์ไฮเปอร์ไฮบริดตัวใหม่ของ Honda กันบ้าง ไม่ต้องกังวลเรื่องการชาร์จในเครื่องนี้เลย ไม่ต้องติดตั้งจุดชาร์จที่บ้านด้วย ไม่ต้องยุ่งยากกับการหาสถานีชาร์จอีกต่อไปเครื่องยนต์ Honda รุ่นนี้ จะชาร์จแบตเตอรี่อัตโนมัติขณะใช้งาน และเมื่อต้องการกำลังเพิ่มเครื่องยนต์เบนซิน ก็จะทำงานทันทีไม่หยุด ไม่ชะลอความเร็วขับเคลื่อนต่อไปได้อย่างต่อเนื่อง นี่คือเหตุผลที่เครื่องยนต์นี้เหมาะที่สุดสำหรับผู้ที่เดินทางระยะไกลหรืออาศัยอยู่ในเมืองที่โครงสร้างพื้นฐานการชาร์จรถยนต์ไฟฟ้ายังไม่แข็งแรง ปัญหาใหญ่ประการที่ สอง คือการเสื่อมสภาพของแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ของรถยนต์ไฟฟ้าไม่ใช่แบตเตอรี่โทรศัพท์มือถือราคาถูก มันราคาหลายแสนรูปีและทุกๆ รอบการชาร์จ และคายประจุประสิทธิภาพของมันจะค่อยๆ ลดลง ซึ่งหมายความว่าหลังจากผ่านไป สองถึงสาม ปีรถ อี วี ของคุณก็จะทำงานได้ไม่เหมือนเดิมเหมือนตอนที่เพิ่งซื้อมาบางครั้งการเปลี่ยนแบตเตอรี่ก็แพงมาก จนหลายคนคิดว่าซื้อรถใหม่ดีกว่า แบบนี้ไม่ฉลาดเลยใช่ไหมล่ะ เครื่องยนต์ไฮเปอร์ไฮบริดของ Honda มีทางออกที่ดีเยี่ยมสำหรับปัญหานี้ มันใช้แบตเตอรี่อย่างชาญฉลาด เพราะมีระบบมอเตอร์คู่มอเตอร์ตัวหนึ่ง ทำหน้าที่ชาร์จแบตเตอรี่เท่านั้นแบตเตอรี่จึงไม่เกิดการ overload นอกจากนี้ความสมดุลระหว่างเครื่องยนต์เบนซินและมอเตอร์ไฟฟ้ายังทำงานได้ดีมาก จนไม่มีแรงกดดันใดๆต่อแบตเตอรี่ ซึ่งหมายความว่าแบตเตอรี่จะมีอายุการใช้งานยาวนานขึ้น การบำรุงรักษาน้อยลง และประหยัดน้ำมันมากขึ้นปัญหาที่ สาม ซึ่งอาจเป็นที่เข้าใจน้อยที่สุดคือ ประสิทธิภาพของรถยนต์ไฟฟ้าจะลดลงในพื้นที่หนาวเย็น รถยนต์ไฟฟ้าใช้แบตเตอรี่ลิเธียมไอออน และความจริงก็คือแบตเตอรี่เหล่านี้ทำงานได้ไม่ดีนักในพื้นที่หนาวเย็น ระยะทางวิ่งของแบตเตอรี่อาจลดลง สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ในฤดูหนาวกล่าวคือหากรถ อี วี ของคุณวิ่งได้ สามร้อย กิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้งในฤดูร้อน รถคันเดียวกันจะวิ่งได้เพียง หนึ่งร้อยแปดสิบ หรือ สองร้อย กิโลเมตรในฤดูหนาว และนี่คือเหตุผลที่ผู้คนในพื้นที่ที่มีหิมะตกจึงกลัวรถ อี วี ระบบไฮเปอร์ไฮบริดของ Honda ก็ช่วยยุติความตึงเครียดนี้ได้เช่นกัน เพราะเมื่ออุณหภูมิลดลงและประสิทธิภาพของแบตเตอรี่ลดลง เครื่องยนต์เบนซินจะเข้ามารับหน้าที่ทั้งหมด ซึ่งหมายความว่าไม่ว่าจะหิมะตกหรือลูกเห็บ รถของคุณก็จะไม่หยุดทำงาน และนี่คือเหตุผลที่ระบบไฮบริดนี้ จึงเหมาะสำหรับทุกฤดูกาลลองคิดดูอีกเรื่องหนึ่ง หากมีหมู่บ้านหรือเมืองเล็กๆ ที่ไม่มีสถานีชาร์จรถ อี วี จะวิ่งได้อย่างไร ในสถานการณ์เช่นนี้เครื่องยนต์ไฮเปอร์ไฮบริดของ Honda ถือเป็นของขวัญล้ำค่าเพราะมีทั้งน้ำมันเบนซิน และมอเตอร์ไฟฟ้าที่ให้ความสนุก และแบตเตอรี่จะชาร์จเองโดยอัตโนมัติ นอกจากนี้ Honda ยังติดตั้งระบบเบรกแบบสร้างพลังงานใหม่ เข้าไปด้วยกล่าวคือทุกครั้งที่คุณเหยียบเบรกระบบนี้จะเก็บพลังงานนั้นไว้ในแบตเตอรี่ ซึ่งทำให้การชาร์จแบตเตอรี่มีความชาญฉลาดยิ่งขึ้น และเพิ่มระยะทางวิ่งของรถ โดยไม่เพิ่มภาระให้กับเครื่องยนต์มากนัก สิ่งที่พิเศษที่สุดของระบบไฮเปอร์ไฮบริดนี้คือใช้งานง่าย ไม่จำเป็นต้องกดปุ่ม หรือเปลี่ยนโหมดใดๆตัวรถจะตัดสินใจเองว่าจะเปิดใช้งานระบบใดเมื่อใด และนี่คือสิ่งที่ทำให้รถเหนือกว่ารถยนต์ไฮบริดอื่นๆ ปัจจุบันในโลกของรถยนต์ไฟฟ้าปัญหาต่างๆ เช่นระบบชาร์จไฟค่าใช้จ่ายในการเปลี่ยนแบตเตอรี่ และประสิทธิภาพที่ลดลงในฤดูหนาวยังคงเป็นอุปสรรคสำคัญ แต่ Honda ได้ค้นพบความสมดุลที่มอบประโยชน์จากเทคโนโลยี อี วี และพลังของเครื่องยนต์เบนซินให้กับคุณและสิ่งที่ดีที่สุดก็คือ คุณไม่ต้องเสียเวลาหาปลั๊กกังวลเรื่องเวลาในการชาร์จ หรือกังวลเรื่องอายุการใช้งานแบตเตอรี่อีกต่อไปนั่นหมายความว่า Honda ได้แก้ปัญหาใหญ่ๆของ อี วี ทั้ง สาม ข้อได้ในคราวเดียว ค่าใช้จ่ายและค่าบำรุงรักษาจะเป็นอย่างไรเมื่อเทียบกับรถยนต์ไฟฟ้า ทีนี้เรามาพูดถึงคำถามที่ผู้ซื้อรถยนต์ทุกคนต้องคิดกัน ผมจะซื้อรถยนต์คันนี้แต่ราคาจะเท่าไหร่ และนี่คือจุดที่เครื่องยนต์ไฮเปอร์ไฮบริดใหม่ของ Honda ชนะใจผู้คน เพราะเมื่อเทียบกับค่าใช้จ่ายในการซื้อรถยนต์ไฟฟ้าแล้ว เครื่องยนต์นี้กำลังกลายเป็นตัวเลือกที่ประหยัดและชาญฉลาดอย่างแท้จริง ก่อนอื่นเรามาพูดถึงราคาของรถยนต์ไฟฟ้ากันก่อน ในปัจจุบัน การจะซื้อรถยนต์ไฟฟ้าดีๆสักคันคุณอาจต้องจ่ายเงินอย่างน้อย สิบห้าถึงยี่สิบ ล้านรูปีหรือมากกว่านั้น และหากคุณซื้อรถยนต์ไฟฟ้าจากแบรนด์ระดับนานาชาติอย่าง Tesla หรือ บี วาย ดี ราคาจะพุ่งสูงถึง สามหมื่น หกหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ ในทางกลับกันหากคุณดูรถยนต์ไฮบริดใน segment เดียวกันเช่น Honda Accord Hybrid หรือ Honda Civic Hybrid จะเห็นได้ว่ามีราคาต่ำกว่ารถยนต์ไฟฟ้า หมายความว่าคุณจะได้รับเทคโนโลยีที่เกือบจะเหมือนกัน และการขับขี่ที่สะดวกสบาย แต่ราคาถูกกว่าปัจจุบัน ยังมีค่าใช้จ่ายอีกประการหนึ่งที่หลายคนลืมไป นั่นคือระบบชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าหากคุณชาร์จรถยนต์ไฮบริดที่บ้าน และหากคุณติดตั้งสถานีชาร์จ ค่าใช้จ่ายในการเดินสายไฟติดตั้ง และค่าไฟฟ้าอาจสูงถึง ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน รูปีอินเดีย และหากคุณชาร์จรถยนต์ที่สถานีชาร์จ เร็วคุณก็ต้องจ่ายค่าธรรมเนียมแยกต่างหากสำหรับการชาร์จแต่ละครั้งในทางกลับกัน เครื่องยนต์ไฮเปอร์ไฮบริดของ Honda นั้น ไม่จำเป็นต้องชาร์จนอกจากนี้ยังใช้น้ำมันน้อยลง และแบตเตอรี่จะถูกชาร์จ โดยอัตโนมัติขณะที่รถกำลังวิ่ง นั่นหมายถึงไม่ต้องยุ่งยากกับการชาร์จไฟที่บ้าน หรือไม่ต้องเครียดกับการหาที่ชาร์จสาธารณะ ทีนี้มาพูดถึงค่าใช้จ่ายที่แพงที่สุด นั่นคือการเปลี่ยนแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้าแบตเตอรี่ของรถยนต์ไฟฟ้ามีราคาไม่ถูกเลยหากแบตเตอรี่เสียหายหรือประสิทธิภาพลดลงอาจต้องเสียเงินซื้อแบตเตอรี่ใหม่มากถึง สี่จุดเจ็ด แสนรูปี รถยนต์ไฟฟ้าระดับไฮเอนด์บางรุ่นอาจมีค่าใช้จ่ายในการเปลี่ยนแบตเตอรี่สูงถึง หมื่น รูปีลองนึกภาพว่าครึ่งหนึ่งของราคารถยนต์หมดไปกับค่าแบตเตอรี่เพียงอย่างเดียว เครื่องยนต์ไฮเปอร์ไฮบริดของ Honda ไม่มีความเสี่ยงเช่นนี้แบตเตอรี่ของรถไม่มีภาระมากนักเพราะระบบทั้งหมดนี้ได้รับการออกแบบให้เครื่องยนต์เบนซินและมอเตอร์ไฟฟ้าทำงานร่วมกันแบตเตอรี่จะถูกใช้งานเฉพาะตอนสตาร์ทรถขับขี่ด้วยความเร็วต่ำหรือเบรกเท่านั้นนอกจากนี้เครื่องยนต์เบนซินยังคอยสำรองไฟอยู่ตลอดเวลาช่วยเพิ่มอายุการใช้งานของแบตเตอรี่และไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่ทีนี้มาพูดถึงการบำรุงรักษากันผู้คนชอบรถยนต์ไฟฟ้าเพราะไม่มีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกอย่างเครื่องยนต์การเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องหรือคลัตช์ทำให้การบำรุงรักษาน้อยกว่าแต่ความจริงก็คือเมื่อรถยนต์ไฟฟ้ามีปัญหาการหาอะไหล่ก็ยากลำบากและมีค่าใช้จ่ายสูงมากยิ่งไปกว่านั้นแม้แต่เรื่องเล็กๆน้อยๆก็ยังต้องเข้าศูนย์บริการรถยนต์ไฟฟ้าซึ่งหาไม่ได้ทั่วไปเครื่องยนต์ไฮเปอร์ไฮบริดรุ่นใหม่จาก Honda นี้ถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในกรณีนี้เช่นกันแม้จะมีเครื่องยนต์เบนซินแต่ด้วยเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยคุณจึงไม่จำเป็นต้องเข้ารับบริการบ่อยนักและแม้ในเวลาที่คุณต้องการก็ไม่ต้องกังวลเป็นพิเศษเพราะมีศูนย์บริการ Honda อยู่ทั่วอินเดียและยังมีอะไหล่จำหน่ายในราคาประหยัดอีกด้วยยิ่งไปกว่านั้นรถยนต์ Honda ยังถือว่ามีความน่าเชื่อถืออยู่แล้วเสียน้อยกว่าและมีอายุการใช้งานยาวนานกว่าอีกหนึ่งความพิเศษคือเครื่องยนต์ไฮเปอร์ไฮบริดมีระบบวินิจฉัยตัวเองนั่นคือแม้ว่าจะมีปัญหาตัวรถเองจะบอกว่าปัญหาคืออะไรและอยู่ที่ไหน ซึ่งช่วยประหยัดเวลาและต้นทุนเห็นได้ชัดว่ารถยนต์ไฟฟ้ามีต้นทุนเบื้องต้นที่สูงกว่า การชาร์จไฟมีราคาแพงการเปลี่ยนแบตเตอรี่เป็นเรื่องน่าปวดหัว และการบำรุงรักษาก็หนักหน่วง หากจำเป็นในทางกลับกัน เครื่องยนต์ไฮเปอร์ไฮบริดของ Honda มีราคาถูกกว่าชาร์จไฟอัตโนมัติบำรุงรักษาง่าย และยังประหยัดน้ำมันอีก ด้วยกลยุทธ์ ระดับโลกของ Honda เครื่องยนต์นี้จะเปิดตัวที่ไหน แน่นอนด้านล่างนี้คุณจะพบย่อหน้าความยาว แปดร้อย คำที่เขียน ด้วยภาษาพูดง่ายๆ โดยอิงตามกลยุทธ์ ระดับโลกของ Honda สำหรับรถยนต์ไฮเปอร์ไฮบริด ซึ่งอธิบายว่าเทคโนโลยีนี้จะเปิดตัวที่ไหนก่อนและ Honda จะเผยแพร่ไปทั่วโลกอย่างไร ตอนนี้เครื่องยนต์ไฮเปอร์ไฮบริดใหม่ของ Honda ได้รับการเปิดเผย และดึงดูดความสนใจของทุกคน คำถามจึงเกิดขึ้นว่า Honda จะเปิดตัวที่ไหนก่อนรถยนต์เหล่านี้จะจำกัดเฉพาะในญี่ปุ่นหรือไม่ จะขยายไปยังอินเดียด้วยหรือไม่ และจะสร้างความฮือฮาในตลาดใหญ่ๆ อย่างสหรัฐอเมริกาและยุโรปหรือไม่ มาทำความเข้าใจกลยุทธ์ระดับโลกของ Honda แบบง่ายๆกันก่อนอื่นเรามาพูดถึงญี่ปุ่นกันก่อนเพราะ Honda เป็นบริษัทที่มีฐานการผลิตอยู่ที่นั่น และนวัตกรรมทั้งหมดก็มาจากที่นั่น ญี่ปุ่นเป็นพื้นที่ทดสอบที่ใหญ่ที่สุดของ Honda มาโดยตลอด กลยุทธ์ของ Honda คือการเปิดตัวเทคโนโลยีใหม่ ในตลาดบ้านเกิดของตนเอง นั่นคือญี่ปุ่นก่อนจากนั้นจึงพิจารณาการตอบรับจากผู้คนที่นั่นแล้ว จึงขยายไปยังส่วนอื่นๆของโลก และครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันเทคโนโลยีไฮเปอร์ไฮบริดของ Honda เปิดตัวครั้งแรกในญี่ปุ่น ในรถยนต์อย่าง Accord Hybrid และ Civic Hybrid คำถามคือใครจะเป็นรายต่อไป Honda จึงกำลังจับตามองตลาดสหรัฐอเมริกา สหรัฐอเมริกายังคงเป็นตลาดรถยนต์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก และรัฐบาลก็เข้มงวดเรื่องสิ่งแวดล้อมมากขึ้น เรื่อยๆด้วยเหตุนี้ ความต้องการรถยนต์ไฮบริดจึงเพิ่มสูงขึ้นเช่นกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มผู้ที่ไม่ต้องการเปลี่ยนไปใช้รถยนต์ไฟฟ้าทั้งหมด ปัจจุบันมีรถยนต์ Toyota Prius และรถยนต์ไฮบริดรุ่นอื่นๆ จำหน่ายในสหรัฐแล้ว แต่ Honda กำลังก้าวเข้าสู่ตลาดนี้ด้วยพลังขับเคลื่อนใหม่ Accord Hybrid ได้เปิดตัวในสหรัฐอเมริกาแล้ว และได้รับเสียงตอบรับที่ดีมากตอนนี้ Honda Control V Hybrid และ Civic Hybrid ก็กำลังเปิดตัวที่นั่นเช่นกันต่อไปคือยุโรป เรื่องนี้ค่อนข้างซับซ้อนสำหรับยุโรปยุโรปมีกฎระเบียบที่เข้มงวดมากสำหรับรถยนต์ เช่นขีดจำกัดการปล่อย โค สอง มาตรฐานแบตเตอรี่และภาษีสิ่งแวดล้อมเป็นต้น แต่ Honda ก็มีบทบาทในยุโรปอยู่แล้ว และได้ออกแบบรถยนต์ไฮบริดตามมาตรฐานของสหภาพยุโรป Honda วางแผนที่จะเปิดตัวรถยนต์ไฮบริดไฮเปอร์ในประเทศส่วนใหญ่ของยุโรปภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยเฉพาะในประเทศที่โครงสร้างพื้นฐานด้านยานยนต์ไฟฟ้ายังไม่พร้อมอย่างเต็มที่ คำถามที่น่าสนใจที่สุดคือรถยนต์เหล่านี้ จะเข้ามาสู่อินเดียหรือไม่คำตอบคือใช่พวกมันจะมาแน่นอน แต่คงต้องใช้เวลาอีกสักพัก ขณะนี้การนำรถยนต์ไฟฟ้ามาใช้ในอินเดียยังค่อนข้างล่าช้า และโครงสร้างพื้นฐานด้านการชาร์จก็ยังไม่พร้อมอย่างเต็มที่ในสถานการณ์เช่นนี้ มีความเป็นไปได้สูงที่จะมีรถยนต์ไฮบริดเกิดขึ้น Honda ตระหนักถึงเรื่องนี้เป็นอย่างดี จึงได้เปิดตัวรถยนต์อย่าง City Hybrid ในอินเดียไปแล้ว และตอนนี้กำลังเตรียมนำระบบไฮเปอร์ไฮบริดใหม่นี้มาสู่อินเดียด้วย หากรายงานเป็นความจริง Honda อาจเปิดตัว Accord Hybrid และรถ เอส ยู วี รุ่นใหม่ ที่ใช้เทคโนโลยีนี้ ในอินเดียอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญในอินเดียคือราคาและระยะทางวิ่ง สิ่งแรกที่ผู้คนถามก่อนซื้อรถคือ รถดีไหม คีนดีทีไฮใช่ไหม และเครื่องยนต์ของ Honda รุ่นนี้ก็ตอบโจทย์นี้ได้อย่างยอดเยี่ยมประหยัดน้ำมันดี ชาร์จไฟง่ายและบำรุงรักษาง่ายถือเป็นแพ็กเกจที่สมบูรณ์แบบสำหรับลูกค้าชาวอินเดียทั่วไป ทีนี้มาพูดถึงความท้าทายกันบ้าง เพราะการนำเทคโนโลยีใหม่ๆ มาใช้ในทุกประเทศนั้น ไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ละประเทศมีกฎหมาย กฎเกณฑ์การทดสอบรถยนต์ที่แตกต่างกันและโครงสร้างภาษีที่แตกต่างกัน Honda จะต้องทำให้เครื่องยนต์ของตนตรงตามมาตรฐานทุกประการ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศอย่างอเมริกาและยุโรป แต่สิ่งที่ดีคือ Honda มีความเข้าใจอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับกฎระเบียบระหว่างประเทศ และทีมงานก็กำลังเตรียมความพร้อมให้กับรถยนต์ให้สอดคล้องกับตลาดโลกอยู่แล้ว อีกหนึ่งกลยุทธ์สำคัญที่ Honda กำลังนำมาใช้คือการผลิตในประเทศกล่าวคือ Honda ไม่ได้แค่ผลิตรถยนต์จากญี่ปุ่น เพื่อขายไปทั่วโลกเท่านั้น แต่ยังพยายามตั้งโรงงานของตนเองในตลาดใหญ่ๆทุกแห่ง เช่น อเมริกา อินเดีย และไทย และดำเนินการผลิตที่นั่นด้วย วิธีนี้จะช่วยลดราคาประหยัดภาษี และลูกค้าจะได้รับบริการที่ดีขึ้นในท้องถิ่น Honda ไม่ได้เร่งรีบ แต่ได้วางแผนอย่างรอบคอบสำหรับอนาคต เริ่มจากการทดสอบในญี่ปุ่น จากนั้นจึงขยายตลาดไปยังสหรัฐอเมริกาและยุโรป และตอนนี้กำลังมุ่งเน้นไปที่ตลาดเกิดใหม่อย่างอินเดีย นี่แสดงให้เห็นว่า Honda ไม่ได้แค่ขายรถยนต์เท่านั้น แต่ยังต้องการนำเทคโนโลยีไฮเปอร์ไฮบริดนี้ไปทั่วโลกภายใต้กลยุทธ์การขยายธุรกิจทั่วโลกอย่างชาญฉลาดคำถามที่น่าสนใจที่สุดคือ Tesla บิทและบริษัทรถยนต์ไฟฟ้าอื่นๆ ควรกังวลกับ Honda จริงหรือ เครื่องยนต์ไฮเปอร์ไฮบริดรุ่นใหม่ของ Honda จะทำให้พวกเขานอนไม่หลับหรือไม่ คำตอบง่ายๆ คือใช่และส่วนใหญ่ก็ใช่ เพราะหากเครื่องยนต์นี้ถูกผลิตขึ้นจำนวนมาก และเข้าถึงผู้คนได้ในราคาถูกทนทานและเชื่อถือได้ก็อาจกลายเป็นปัญหาใหญ่สำหรับบริษัทรถยนต์ไฟฟ้าได้ ลองดูสิจุดแข็งที่สุดของบริษัท อี วี คืออะไร เป็นตัวเลือกที่ดีต่อสิ่งแวดล้อมการขับขี่เงียบ และไม่ต้องใช้น้ำมันเบนซิน ดีเซล แต่ อี วี ก็มีจุดอ่อนใหญ่ๆ เช่นกันเช่น แบตเตอรี่ราคาแพงเวลาในการชาร์จนานระยะทางวิ่งต่ำ ในที่อากาศเย็นและโครงสร้างพื้นฐาน ที่ย่ำแย่ ซึ่ง Honda ได้จับจุดอ่อนเหล่านี้และแก้ไข เครื่องยนต์ไฮเปอร์ไฮบริดของพวกเขากลายเป็นตัวเลือกที่ไม่เพียงแต่แข่งขันกับรถยนต์ไฟฟ้าได้เท่านั้น แต่ยังเหนือกว่าในหลายกรณีอีกด้วย ลองคิดดูสิหากมีรถยนต์ที่เงียบเหมือนรถยนต์ไฟฟ้าให้กำลังเหมือนรถยนต์เบนซิน และไม่ยุ่งยากในการชาร์จผู้คนจะหันมาใช้รถยนต์ไฟฟ้ากันหรือไม่ ระบบของ Honda นี้สามารถชาร์จแบตเตอรี่ได้แม้ขณะเดินทางระยะทางวิ่งก็ดีเยี่ยม และค่าบำรุงรักษาก็ถูกกว่ารถยนต์ไฟฟ้าด้วย ดังนั้นหลายคนที่เคยคิดจะซื้อรถยนต์ไฟฟ้าก็คงหันมาใช้รถยนต์ไฮบริดกันอีกครั้ง ปัจจุบันแบรนด์อย่าง Tesla และ บี กำลังครองตลาดรถยนต์ไฟฟ้าแต่พวกเขายังคงพึ่งพาแบตเตอรี่เป็นหลัก โมเดลของพวกเขามุ่งเน้นไปที่เทคโนโลยีและสมรรถนะแต่สำหรับคนทั่วไปแล้ว ราคาที่เอื้อมถึงและการใช้งานจริงนั้นสำคัญกว่า และนั่นคือจุดที่ Honda ประสบความสำเร็จ บิดได้พัฒนารถยนต์ไฮบริดแบบปลั๊กอินของตัวเองแต่เทคโนโลยีไฮเปอร์ไฮบริดของ Honda นั้นล้ำหน้ากว่า สองก้าว เพราะไม่จำเป็นต้องชาร์จไฟ และไม่ต้องกังวลเรื่องระยะวิ่งของรถยนต์ไฟฟ้า และ Tesla เองก็ยังไม่ได้เข้าสู่ตลาดรถยนต์ไฮบริดด้วยซ้ำ ดังนั้น หาก Honda เปิดตัวรถยนต์ไฮเปอร์ไฮบริดไปทั่วโลกด้วยราคาที่ดี และการตลาดที่ชาญฉลาด ลูกค้าของบริษัทรถยนต์ไฟฟ้าก็อาจค่อยๆ เปลี่ยนไปความกังวลที่แท้จริงคือ Honda เป็นแบรนด์ที่ผู้คนไว้วางใจอยู่แล้ว ตั้งแต่ Honda Activa ไปจนถึง Civic และ City รถยนต์ทุกคันล้วน สร้างชื่อเสียงในตลาดและหากแบรนด์เดียวกันนี้กำลังพัฒนารถยนต์ไฮบริดที่ประหยัดน้ำมัน มีระยะทางวิ่งสูงเทคโนโลยีอัจฉริยะ และบำรุงรักษาง่ายบริษัทใหม่ๆ อย่าง Tesla และ บิดก็ต้องกังวลอย่างแน่นอนหากเครื่องยนต์ไฮเปอร์ไฮบริดของ Honda เริ่มผลิตขึ้นในปริมาณมาก และเข้าถึงได้ง่ายสำหรับคนทั่วไป ก็อาจสร้างกระแสฮือฮาในตลาดรถยนต์ไฟฟ้าได้อย่างแน่นอน ผู้คนจะมองหาตัวเลือกแบบไฮบริดก่อนตัดสินใจซื้อรถยนต์ไฟฟ้า และบริษัทรถยนต์ไฟฟ้าจะต้องทบทวนกลยุทธ์ของตน หากต้องการรับข่าวสารเกี่ยวกับเทคโนโลยีและยานยนต์ใหม่ๆ ก่อนใครโปรดสมัครสมาชิกช่อง